ตะขาบตัวน้อย ความกลัวแสนน่ารัก ถาม ไปฝึกเข้าคอร์สเรียนจนเลิกกลัว พออีกสัปดาห์หนึ่งความกลัวเริ่มกลับมาทำอย่างไรดีคะ ตอบ ต้านผลักปฏิเสธความกลัวเขายิ่งมาและมาเรื่อยๆ ยอมรับเผชิญหน้าและเข้าใจความกลัวได้ เขาจะหายไปเอง ตลอดกาล ต้องแจ้งจิตให้ได้ กิเลสคือโพธิ สิ่งนี้เป็นของขวัญเราปฏิบัติบำเพ็ญ จุดประสงค์ไม่ใช่ให้หลีกหนี ประนาม ต้านผลักหรือต้องปฏิเสธกิเลสนะ ไม่งั้นเราก็จะหนีไปตลอด หนีไปเรื่อยๆ ดั่งสมาธิเอาหินทุบหญ้า มันไม่เคยหมด ไม่เคยหายไปไหน หากเราไม่ยอมรับในทุกสิ่งอย่างและหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งกับเขาให้ได้ ก็จะอึดอัดไปตลอด จากสนทนากับพระเจ้า ก็อดจึงเปิดเผย ว่าจงอนุญาตให้เด็กรู้สึกกลัว โกรธ เศร้า อิจฉา เซ็ก เพราะเมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นเขาจะควบคุมอารมณ์เชิงลบนี่ได้อย่างสมดุล เพราะหากตอนเด็กเราปิดกั้นเธอ อย่าโกรธสิ เด็กผู้ชายต้องเข้มแข็ง ห้ามเศร้า ห้ามมีน้ำตานะ โตขึ้นเขาจะเก็บกดและระเบิดอารมณ์โกรธแบบพร่ำเพรื่อจนกลายเป็นอัมพาตไปเลย ตีมือเด็กโกรธจัด อย่าจับของลับเธอนะ เรื่องเซ็กเป็นของสกปรก เป็นของน่ารังเกียจ พอโตขึ้นเด็กนั้นจะเก็บกดและมักมากในกามจนเสียสมดุลไปเลย เด็กที่เคยโดนล่วงละเมิดตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นเขามักจะไปล่วงละเมิดเด็กคนอื่นต่อเพื่อเป็นการแก้แค้นสังคมแบบตัวเองติดใจ ทำไมมันกลับตาลปัตรแบบนั้นล่ะ เพราะเจ้าตัวได้ต้านผลักอารมณ์เชิงลบนี้จนซึมลึกลงจิตใต้สำนึก จนเสียสมดุลเข้าไปเสียแล้วนะสิ ดังนั้นจงมองเข้าไป เข้าใจในทุกอารมณ์ เขามีมุมมองที่ดีอยู่นะ ทุกสิ่งเป็นสองเหรียญสองด้าน หากเราหาให้เจอ เมื่อเราเข้าใจยอมรับและก้าวผ่านเขาได้ นั่นคือวัคซีนจิตขนาดเอกทีเดียวเลยล่ะ ความกลัวก็เช่นกัน เขาเป็นพ่อของทุกสถาบันแห่งพลังงานเชิงลบ ความกลัวเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำที่สุด โลภเพราะกลัวขาดแคลน อดอยากจึงพยายามกอบโกยแบบไม่สนใจใคร โกรธเพราะกลัวไม่มีคนสนใจ อยากมีตัวมีตน จึงฟาดงวฟาดงางแบบไม่มีเหตุมีผล เพราะลึกๆฉันอยากให้เธอสนใจ เห็นฉันบ้าง พยายามชูไม้ชูมือให้เธอมองเห็นฉันหน่อยสิ ฉันโกรธงอนเธออยู่นะ หลง เพราะกลัวในสิ่งไม่รู้ อวิชชา กลัวไม่มีบุญเยอะๆ กลัวได้ขึ้นสวรรค์ กลัวตาย กลัวนรก กลัวอนาคต กลัวพลัดพราก กลัวไม่ได้ไปนิพพาน วิธีแก้ความกลัวง่ายสุดคือ เผชิญหน้ายอมรับเข้าใจในความกลัวนั้นสิ ความกลัวจะแตกแขนงออกมาเป็นวิตก วิจารณ์ ลังเลสงสัย ฟุ้งซ่าน แล้วก็วนกับความคิดวนไปมา สิ่งนี้ยิ่งเพิ่มระดับความกลัวให้เขาไปทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลอนกับอนาคต อันใกล้ที่ตัวเอง คิดเองเออเองและเริ่มโหยหากับตัวเองว่า ฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้ คิดเอาว่า คิดเอาเลย แต่เราเองนั่นแหละที่เข้าไปเพิ่มพลังกำลัง เร่งปฏิกิริยาแห่งการเสกจากความคิด วนจดจ่อให้ค่าจนเขามีตัวตนขึ้นมาจริงๆ ให้ย้อนถามตัวเอง เราอยากให้เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น ไว้มันเกิดขึ้นมาจริงๆหรือ ถ้าไม่ก็ไม่มีวิธีแก้ เพียงเสกบุคคลที่สามขึ้นมาแล้วกลับไปมองดูตัวเองนี่คือสติปัจจุบันมองเขาสิ เรากลัวอะไร หน้าตามือไม้เราเป็นอย่างไร เวลากลัวหน้าตาเรา เหยเกบิดเบี้ยว มันดูไม่น่ามองเอาเสียเลย แล้วทำอย่างไรต่อดี เราคงไม่อยากให้ตัวเอง มีหน้าตากิริยาอาการแบบนั้นใช่ไหม กลัวที่แคบที่มืด กลัวผู้คน กลัวอนาคต กลัวคนจะทำลาย กลัวงู หมอจะให้เราค่อยๆ ให้เราเผชิญหน้าดูภาพงู แมงป่อง ตะขาบ แมลงสาบ แล้วค่อยๆ ลองให้เราเข้าใกล้ จงสัมผัสจับเขาได้ ไม่แน่ เธออาจมองเห็นมุมมองของความน่ารักตาใสๆ หลงรักเจ้าตะขาบตัวน้อย เห็นเจ้าแมลงสาบกำลังทำความสะอาดตัวเอง หรือเข้าไปเห็นมุมมองความน่ารักแห่งความกลัวนั้นไปเลยก็ได้ ว่าเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จากจินตนาการว่าเขาต้องมีพิษอันตรายร้ายกาจ เหมือนในสารคดี ที่เราดูตอนเด็กๆก็เป็นได้ ขอบคุณข้อความจากนกอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ